สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการที่จะเปิดสร้างรายได้กับ YouTube นะครับ ถ้าเราดูใน YouTube Studio ตรงนี้ ใน Account ของเพื่อนเนี่ย จะเห็นได้ว่าการที่จะเปิดสร้างรายได้เนี่ย มันจะต้องไปที่ตรงนี้ครับ Earn สร้างรายได้เนี่ย ที่จะเป็น partner กับ YouTube เนี่ย ข้อแม้ก็คือ 1 ก็คือจะต้องมี 1,000 Subscribe อันนี้เราถึงแล้ว 2 ก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งคือมีคนชมวิดีโอของคุณเนี่ย 4,000 คน 4,000 ชั่วโมง หรือมีคนชม short video 10 ล้านวิว ดูแล้วก็ยากทั้งคู่ครับ เพราะว่าสมมุติว่าวิดีโอเรามี short video สัก 100 วิดีโอ จะทำให้ได้ 10 ล้านวิว ก็ต้องดูคนละ ดูวิดีโอละแสนวิว หรือว่าจะมีคนเข้าชม YouTube ของเราเนี่ย 4,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ short video นะครับ จะต้องเป็นวิดีโอยาวที่เราลงเนี่ย 4,000 ชั่วโมง ซึ่งดูสิ ตอนนี้ได้แค่ 37 ชั่วโมงนี่เอง ซึ่งถือว่ายากมาก ยอมรับว่ายากมาก ถ้าเรากลับไปหน้าบัญชี YouTube ของเราเนี่ย ต้องไปที่ Channel Video Channel ก็จะเห็นได้ว่า เพื่อนๆจะต้องลงวิดีโอที่เป็นวิดีโอปกติเนี่ย ค่อนข้างเยอะ หรือว่าคอนเทนต์เนี่ยจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจที่จะดึงดูดให้คนมาเข้าชมอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ายอดวิวเนี่ย ยอดเวลาที่คนจะมานั่งดูของคุณเนี่ย คือเขาอาจจะไม่ดูจบวิดีโอด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ดังนั้นนะคอนเทนต์มันหนึ่งคือคอนเทนต์มันต้องน่าสนใจจริงๆส่วนที่การที่เราคิดว่าเราจะดูเองปั่นยอดวิวเองเนี่ย ก็ไปคิดกันเองว่าอ่ะสมมุติว่าเรามีวิดีโอแล้วเราก็จะเปิดช่องของเราเนี่ย play มันทั้งคืนเลย play มันเนี่ย play all เนี่ย สมมุติว่า play all เนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วกด loop ด้วย กด loop ด้วย กด loop ปุ๊บ มันจนจบ เล่นไปเรื่อยๆจนจบ สมมุติว่าเราทำอย่างนั้นเนี่ย เราคิดว่าโอเค ถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งเราจะได้24ชั่วโมง สมมุติว่าเราดู วันหนึ่งเราได้24ชั่วโมง300เราต้องการ 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เราต้องการ 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมวันหนึ่งเราได้ดูได้24ชั่วโมงเนี่ยเราเอา 4,000 หาร 24 ชั่วโมง 166 วันเท่านั้นเองเราก็จะได้ครบแล้ว สมมุติว่าถ้าเรา จะใช้วิธีว่า ไม่มีใครดูของเราฉันดูเองเพื่อจะปั๊มยอดให้มันได้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือทาง YouTube เนี่ยเขามีตัวตรวจจับอยู่คือ การที่ IP เดียวกันน่ะดูวิดีโอ ซ้ำกันเนี่ย มันจะ ไม่นับจนกว่าวิดีโอนั้นน่ะจะผ่านพ้นไป4ชั่วโมงแล้วมาเล่นอีกทีใน IP เดิมนะมันถึงจะทำการนับดังนั้นเนี่ย วันหนึ่งเพื่อนๆเนี่ย จะไม่มีทางได้24ชั่วโมงถ้าเพื่อนๆดูเอง คือดังนั้นเราลืมไปได้เลยว่าเราจะมาทำการปั่น ยอดวิวด้วยตัวเอง เนี่ยมัน เป็นไปได้ยากมาก คือวันหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะได้สัก ถ้าเกิดเปิดเองดูเองนะด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเนี่ย อาจจะได้สัก6ชั่วโมง 6ชั่วโมงจาก 4,000 ชั่วโมงที่จะได้เนี่ย เราไปที่ YouTube Studio เนี่ย YouTube Studio เนี่ยเพื่อนๆจะได้แค่ ดูที่ Earn เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยที่ต้องการ 4,000 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าวันหนึ่งอ่ะเปิดดูเองอ่ะได้แค่6ชั่วโมงเนี่ย มันจะต้องใช้เวลา หาร6 666 วัน ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรจะทำคือเราจะต้องสร้างคอนเทนต์ ที่มัน จะทำให้มีคนมาดูช่องของเราเยอะๆดูวิดีโอนั้นของเราเยอะๆ มันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด หรืออะถ้าอย่างนั้น ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอะถ้าวิดีโอทั้งหมดของฉันเนี่ย มีมากกว่านี้ล่ะ มีมากจนกระทั่ง ทั้งวิดีโอเนี่ยวนลูปแล้วเกิน4ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยพอเมื่อมันกลับมาวนลูปวิดีโอแรกใหม่ปุ๊บมันจะเลย4ชั่วโมงไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆมันก็ อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นก็คือ ออกไปสร้างวิดีโอมาเยอะๆสร้างวิดีโอมาเยอะๆวิดีโอละ10นาทีเงี้ย10นาทีให้ได้4ชั่วโมงอ่ะ10วิดีโอ6วิดีโอได้ก็ได้1ชั่วโมงละ จะให้ได้ 4 ชั่วโมงก็ 6 4 24 24 วิดีโอ วิดีโอละ 10 นาที แล้วเพื่อนๆก็ใช้วิธีเปิดวนลูปไป ก็จะได้ยอดวิวที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ย เป็นวันละ 24 ชั่วโมงจริง แต่ต้องระวังให้ดี YouTube เขาก็ไม่ได้โง่นะ คือแบบเขาก็ต้องมีการสงสัยว่ามันดูเหมือนกับมนุษย์ที่ดูวิดีโอจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นการแบบว่าเป็นการปั๊มขึ้นมาเอง เพราะว่าถ้ายอดวิวเนี่ยมันเริ่มเกิน 300 วิวแล้วเนี่ย YouTube เขาจะเริ่มจับว่ามันเขาจะไม่นับเพิ่ม เขาจะแบบมองว่ามันเป็นการปั่นดูเอง ดังนั้นเนี่ยการดูวิดีโอของตัวเองเพื่อให้เราถึงยอดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าเราเองก็ควรจะต้องมีวิดีโอมีคอนเทนต์ที่ดีพอที่จะรวมพลังของโซเชียลเนี่ยมาดูของเราด้วย คือถ้าโซเชียลมาดูของเราเนี่ยมันก็จะดีกว่าที่เราก็จะแบบนั่งปั๊มนั่งปั่นอยู่คนเดียวเนี่ยมันยากมากเลยอ่ะ มันยากมากที่จะทำสำเร็จได้อะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างง่ายๆ ผมมี short video ตัวหนึ่งซึ่งเป็นกระแสขึ้นมาเนี่ย ผมเนี่ยได้ยอด Subscribe เนี่ย 2,000 2.8 เนี่ย พันเนี่ย จากเรื่องง่ายๆเรื่องเดียว คือวิดีโอเนี่ยเกี่ยวกับเทศบาลเขาตัดถนนไปทับที่ทับโฉนดของชาวบ้าน แล้วก็คือเจ้าของเขาไม่ยอมเขาเลยกั้นที่เขาคือเขาไม่ยอมตกลงกันไม่ได้ อันเนี้ยมีคนดู2.2 ล้าน แล้วก็มีคนกดไลค์ 36K แล้วก็มีคนคอมเมนต์ 1,200 คน อันเนี้ยนี่แหละ เป็นวิดีโอเดียวที่พอมันติดปุ๊บเนี่ย มันเป็นวิดีโอที่เปลี่ยนช่องไปเลย คือเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนบทบาทของช่องให้มันแบบพุ่งไปเลยอะคือคิดดูว่าผมเปิดช่องนี้มาตั้งแต่ 14 เมษายนนะครับ คือย้อนไปว่าประมาณ 14 เมษายนเดือนนี้เดือนพฤศจิกา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา7 เดือนเนี่ย7 เดือนผมมียอดคน sub 2,835 คนเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูตรงนี้ คือ 2,300 คนเนี่ยเกิดขึ้นภายในไม่ถึงเดือนนะ เพราะมันเกิดจากวิดีโอนั้นวิดีโอเดียวดูสิยอดวิวทั้งหมดเนี่ย ของ short video เนี่ย 2.4 ล้านวิวเนี่ย มันมีเป็นของ short video วิดีโอนั้นวิดีโอเดียวเนี่ย 2.2 เข้าไปแล้ว เสียดายนะมันไม่ยอมนับ short video เพราะตอนนี้จริงๆผมได้ตั้ง 16,000 ชั่วโมงนะ 16,000 ชั่วโมงที่คนมาดู short video ผมเนี่ย แต่ YouTube เขาไม่นับไงเขานับกับวิดีโอปกติ ดังนั้นเนี่ย ก็คือถ้าจะเน้นไปทาง short video ก็คือ หา ถ่ายเรื่องราวที่ มันจะกลายเป็นสิ่งที่คนให้ความสนใจ แล้วก็คนให้การ engagement คือแบบว่ามาคอมเมนต์ มาแชร์มาอะไรเงี้ยอันนั้นจะทำให้ ยอดความเคลื่อนไหวของ YouTube ของเพื่อนๆเนี่ยเกิดขึ้นเร็วแล้วก็แบบพลิกเลยพลิกชีวิตไปเลย แล้วก็บทสรุปแล้วก็คือ ก็ต้องพยายามทำต่อไปนะครับก็คือทำเรื่อยๆเราลงเรื่อยๆคือยิ่งเราทำอย่างต่อเนื่องมากๆก็คือเราก็มีวิดีโอมากขึ้นโอกาสที่คนจะเห็นก็มากขึ้น ก็รวมพลังของมวลชนนี่แหละที่จะพาเราให้ไปสู่การเปิดสร้างรายได้ได้ในที่สุด ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน ประสบความสำเร็จ กับการเป็นยูทูบเบอร์กับการมีช่องของตัวเองขอบคุณครับ